มนุษย์เรามันจะมีอยู่ สองสามเรื่องนะครับเวลาที่เราคิดกับตัวเอง อันที่หนึ่งคือ สิ่งที่เราอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นมาเราอยากจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น มีความพยายามมากขึ้นอันนี้คือเป้าหมายคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนี่ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น เราอยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น เช่นคิดว่าฉันเป็นคนใจเย็น ฉันเป็นคนใจร้อนฉันเป็นคนมีความเมตตากรุณา ฉันเป็นคนที่รักครอบครัวหรือฉันเป็นคนที่เสียสละหรือฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น อีกข้อหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราเป็นจริงๆบางทีสิ่งที่เราเป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเป็นแต่เราเป็นจริงๆ หรือแม้แต่บางทีสิ่งที่เราเป็น จริงๆกับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นจำเป็นไหมว่าต้องเป็นอันเดียวกัน ทุกท่านคิดว่าจำเป็นไหม เราอาจจะคิดว่าเราเป็นแบบหนึ่งแต่จริงๆเราเป็นอีกแบบหนึ่ง เอ่อสามข้อนี้ครับสิ่งที่เรา อยากจะเป็น สิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น แล้วก็สิ่งที่เราเป็น ข้อไหนมีโอกาส มองผิดพลาดมากที่สุด ทุกคนคิดว่าข้อไหน มีใครคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นนี่มีโอกาสมองผิดพลาด มากที่สุดอ่ะลองยกมือหน่อย ไม่มีอ่ะมีท่านสองท่านนะครับมีใครคิดว่าสิ่งที่เรามองผิดพลาดอาจจะมีโอกาสมองผิดพลาดได้มากที่สุดก็คือสิ่งที่เรา คิดว่าเราเป็นอ่ะลองยกมือหน่อย จริงๆแล้วสิ่งที่เรา คิดว่าเราเป็นเนี่ยมีโอกาสที่เราจะมองผิดพลาดมากที่สุด เราจะเห็นคนจำนวนมากนะครับที่คิดว่าตัวเองเป็นแบบหนึ่ง แต่คนรอบข้างเนี่ยมองว่าเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง คำถามก็คือเราแน่ใจได้ยังไงว่า ตัวเราเองเนี่ยสิ่งที่เราเป็น กับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นเนี่ยมันคืออันเดียวกัน ถูกไหม อันนี้มันแน่ใจอะไรไม่ได้นะครับ แล้วทุกท่านคิดว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่มองตนเอง ดีกว่าความเป็นจริงหรือมองตนเองแย่กว่าความเป็นจริง มนุษย์ส่วนใหญ่มองตัวเองดีกว่าความเป็นจริงครับ คือสมมุติว่าให้คนห้าคนมาประเมินเราอะส่วนใหญ่เขาประเมินต่ำกว่า ที่เราประเมินตนเอง อันนี้เป็นทั้งหมดนะครับเป็นตั้งแต่เรื่องความเก่งกาจในการทำงาน การมีน้ำจิตน้ำใจ การที่มีทัศนคติใดๆในการมองโลกส่วนใหญ่เราจะประเมินตนเองไว้ ไว้สูง เกินกว่าความเป็นจริงอยู่เสมอแทบจะน้อยคนมากเลยที่ประเมินตนเองต่ำกว่าความเป็นจริงหรือประเมินได้พอๆกับความเป็นจริง ตรงนี้ครับคือปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่คือ ถ้าเราไม่ได้รู้ตนเองตามความเป็นจริงเนี่ยโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นเนี่ยทุกท่านคิดว่ามันมันยากหรือมันง่าย มันยาก ยิ่งเราไม่รู้ยิ่งเรา เอ่อมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเราเองเนี่ย มันมันไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับคือ คุณต้องเห็นว่าคุณเป็นอย่างไร ในความเป็นจริง อาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวก็ได้นะครับเราเห็นว่าตัวเองเห็นแก่ตัวการเห็นว่าตัวเองเห็นแก่ตัวนี่เป็นข้อดีหรือข้อเสีย ข้อดีนะ การเห็นแก่ตัวนี่เป็นข้อดีข้อเสีย เห็นแก่ตัวนี่คือข้อเสียแต่ถ้าเห็น ว่าตัวเองเห็นแก่ตัวเนี่ยอันนี้คือข้อดี ทีนี้ในคอร์สเนี่ยเราก็คือฝึก ให้เป็นคนมีความสุขง่ายๆ อ่ะมีใครในที่นี้เป็นคนมีความสุขง่ายบ้างอ่ะลองยกมือหน่อย เดี๋ยวจะมา ช่วยกันให้ช่วยกันมาสอนกันมาอยู่ข้างหน้า <laughs> คุณไม่ต้องเรียนแล้วคุณมาช่วยมาช่วยผมดีกว่า